วัยชราเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ปรารถนาความสงบสุขได้ใช้ชีวิตท่ามกลางความรักและการดูแลจากลูกหลาน หลังจากชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยเพื่อการดำรงชีพฝ่าฟันอุปสรรคและความผันผวนต่างๆสิ่งที่พ่อแม่ปรารถนามากที่สุดไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ หรือความมั่งคั่งแต่คือการมีอยู่การแบ่งปันและคำถามไถ่อย่างจริงใจจากลูกหลานผู้เป็นที่รักที่พวกเขาได้ทุ่มเทแรงใจดูแลและเลี้ยงดูมาเมื่อเข้าสู่วัยชราพ่อแม่ไม่ต้องการที่จะให้อีกต่อไปแต่หวังเพียงจะได้รับความอบอุ่นการรับฟังอย่างอ่อนโยนและการจับมืออย่างห่วงใยแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าในกระแสชีวิตที่เร่งรีบของสมัยใหม่สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยสำหรับพ่อแม่หลายคนพวกเขาอยู่คนเดียวในบ้านของตนเองเงียบๆนับวันเวลาที่ผ่านไปอย่างเงียบงันรอคอยสายโทรศัพท์การกลับมาเยี่ยมของลูกหลาน หรือเพียงแค่มื้ออาหารที่มีหน้าทุกคนพร้อมหน้าและเมื่อความเหงาความเจ็บปวดและความรู้สึกถูกทอดทิ้งสะสมมานานผู้สูงอายุบางครั้งอาจเผลอพูดคำที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยแต่กลับเป็นเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดลึกลงในใจของลูกหลานต่อไปนี้คือหนึ่งในคำพูดที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงหากต้องการรักษาความสุขและความผูกพันในครอบครัวอย่างแท้จริงฉันตายไปเสียยังจะดีกว่าอยู่ไปก็ไม่มีใครต้องการ คำพูดนี้ฟังดูเหมือนการบ่นถึงโทษแต่แท้จริงแล้วแฝงไปด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างเงียบๆเป็นความอัดอั้นที่สะสมมาจากความเหงา และความผิดหวังที่ยาวนานสำหรับพ่อแม่หลายคนนี่อาจเป็นวิธีที่พอวกเขาแสดงความเศร้าความเจ็บปวดเมื่อเห็นลูกหลานโทรหาน้อยลงไม่ค่อยกลับมาเยี่ยมหรือรู้สึกว่าตนเองไม่มีความสำคัญในสายตาของลูกหลานอีกต่อไปอย่างไรก็ตามสำหรับลูกหลานผู้ที่กำลังต่อสู้กับวงจรชีวิตที่วุ่นวายท่ามกลางแรงกดดันจากงานและชีวิตส่วนตัวคำพูดนี้กลับเป็นแรงกระแทกทางจิตใจเป็นความหลอกหลอนที่หนักหน่วงมันปลูกฝังความรู้สึกผิดความตื่นตระหนก และแม้กระทั่งความกลัวทุกครั้งที่คิดถึงการกลับไปพบพ่อแม่แทนที่จะสร้างความเชื่อมโยงคำพูดนั้นกลับทำให้ช่องว่างยิ่งห่างไกลทำให้ลูกหลานที่เหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วสับสนยิ่งขึ้นไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรผู้สูงอายุมักจะมีความรู้สึกที่ยากจะพูดออกมาความเศร้าเล็กน้อยเมื่อทานอาหารคนเดียวความรู้สึกน้อยใจเมื่อเห็นรูปครอบครัวแต่ไม่มีใครพูดถึงตนเองความผิดหวังเล็กน้อยเมื่อลูกหลานยุ่งจนลืมวันครบรอบหรือความเปราะบางเมื่อสุขภาพเริ่มอ่อนแอลง แต่ไม่มีใครใส่ใจสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริง และควรได้รับการเคารพแต่การแสดงออกด้วยคำพูดที่สิ้นหวังจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแตกร้าวมากขึ้นโปรดเข้าใจว่าไม่ว่าลูกหลานจะยุ่งเพียงใดพวกเขายังคงหวังให้พ่อแม่มีชีวิตยืนยาวมีสุขภาพดี และมีความสุขอาจเป็นเพราะพวกเขายังไม่มีโอกาสแสดงออกด้วยการกระทำหรือคำพูดแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ใส่ใจบางครั้งเพียงแค่คำพูดที่อบอุ่นจากพ่อแม่ก็เพียงพอที่จะปลุกความรักที่หลับไหลในใจของลูกหลานได้แทนที่จะพูดว่าฉันตายไปเสียยังจะดีกว่าลองพูดว่าแม่คิดถึงเสียงหัวเราะของลูกๆจังวันไหนกลับมาทานข้าวกับแม่บ้างนะพ่อรู้สึกว่าบ้านเงียบเกินไปอยากให้หลานๆกลับมาวิ่งเล่นจังพ่อไม่ต้องการของขวัญอะไรหรอกแค่ทุกคนในบ้านมานั่งทานข้าวด้วยกันสักมื้อก็พอแล้วคำพูดที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้กลับมีพลังในการเชื่อมโยงอย่างมหัศจรรย์มันไม่ทำให้ลูกหลานรู้สึกถูกตำหนิแต่กลับปลุกความรักความห่วงใย และความปรารถนาที่จะกลับมามันเปลี่ยนความเหงาให้กลายเป็นคำเชิญที่อ่อนโยนเปลี่ยนคำตำหนิให้เป็นความรักและเปลี่ยนช่องว่างให้เป็นความใกล้ชิดวัยชรายิ่งกว่าช่วงเวลาใดๆเป็นช่วงเวลาที่ต้องการการรับฟังต้องการความเมตตา ทั้งจากพ่อแม่และลูกหลานพ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความรักได้รับความใส่ใจ แต่ก็ควรมอบความอ่อนโยนความฉลาดในการพูดเพื่อรักษาบ้านให้เต็มไปด้วยความรักและลูกหลานควรพยายามอีกสักนิดการโทรศัพท์สักครั้งการแวะเยี่ยมสักครั้งการกอดจากด้านหลังบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นยารักษาความเหงาสำหรับผู้ที่เสียสละทั้งชีวิตเพื่อเรา เราได้แบ่งปันบทเรียนบางส่วนในวิดีโอนี้หากคุณพบว่ามีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้หากคุณยังคงติดตามมาจนถึงตอนนี้และเห็นว่ามีคุณค่าโปรดแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา ทำไมพวกเธอถึงไม่เคยเข้าใจว่าพ่อแม่ต้องการอะไรเลย ประโยคนี้อาจฟังดูเหมือนเป็นเพียงการบ่น หรือคำตำหนิทั่วไปที่พ่อแม่พูดในอารมณ์แต่แท้จริงแล้วมันคือเสียงสะท้อนของความรู้สึกลึกๆที่มักถูกซ่อนไว้ภายใต้ความเงียบความอดทน และความคาดหวังที่ไม่ได้เอ่ยกมาเป็นเสียงของความเหงาความเสียใจ และความหวังที่พังทลายลงอย่างช้าฮ่าฮ่าสำหรับผู้สูงอายุหลายคนประโยคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มาจากการสะสมของความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในแต่ละวันที่ไม่มีใครถามว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันที่ไม่มีโทรศัพท์จากลูกหลานวันที่นั่งเงียบๆอยู่ในบ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะวันนี้กลายเป็นความเงียบที่ทำให้หัวใจหนักอึ้งพ่อแม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่ของขวัญราคาแพงหรือคำพูดสวยหรูที่เอาไว้โพสต์บนวันพ่อวันแม่ แต่คือความรู้สึกว่าตนเองยังมีค่ายังมีที่ยืนในชีวิตของลูกหลานยังมีใครสักคนที่คิดถึงพูดคุย และใส่ใจแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน หลายครั้งความปรารถนานี้ไม่ได้ถูกพูดออกมาตรงๆเพราะพ่อแม่เองก็เติบโตมาในยุคที่การแสดงออกทางอารมณ์ไม่ใช่เรื่องธรรมดาการพูดถึงความต้องการของตนเองอาจถูกมองว่าเป็นการเรียกร้องหรืออ่อนแอพวกเขา จึงเลือกที่จะอดทน รอให้ลูกหลานเข้าใจเองโดยไม่ต้องพูดแต่ความเงียบนั้นกลับกลายเป็นกำแพงที่ยิ่งทำให้ความเข้าใจห่างไกลออกไป ในขณะที่ลูกหลานก็ไม่ได้ตั้งใจจะละเลยพ่อแม่พวกเขาเพียงแค่ยุ่ง จนลืมว่าเวลาของพ่อแม่มีจำกัดพวกเขาหมกมุ่นอยู่กับงานภาระหนี้สินการเลี้ยงลูกการแข่งขัน และปัญหาชีวิตส่วนตัวจนไม่มีพื้นที่เหลือพอให้พ่อแม่เข้าไปนั่งอยู่ในใจความรักที่ยังมีจึงกลายเป็นเพียงความรู้สึกที่ไม่ได้แสดงออกและเมื่อไม่ได้แสดงออกมันก็เหมือนไม่เคยมีอยู่จริงในสายตาของผู้ที่รอคอย เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความเงียบกลายเป็นความเจ็บปวด และความอดทนไม่สามารถรองรับความคาดหวังที่สะสมมานานอได้อีกคำพูดอย่างทำไมพวกเธอถึงไม่เคยเข้าใจว่าพ่อแม่ต้องการอะไรเลยจึงหลุดออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้มันไม่ใช่เพียงคำตำหนิ แต่มันคือการเปล่งเสียงของหัวใจที่ถูกมองข้ามไปนานเกินไปเป็นการส่งสัญญาณขอความเข้าใจในเวลาที่เหลืออยู่อาจไม่มากนักแต่คำพูดนั้นกลับกลายเป็นบาดแผลลึกในใจของลูกหลาน หลายคนฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกว่าตนเอง ยังไม่พอ ทั้งที่พยายามแล้วพวกเขาอาจรู้สึกผิดรู้สึกสับสนว่าทำไมความรักของตนเองกลับไม่เคยพอที่จะทำให้พ่อแม่รู้สึกพอใจหลายคนโต้กลับหลายคนเงียบไปหลายคนเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจแล้วไม่กล้ากลับมาใกล้อีกเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความห่างเหินที่ไม่มีใครตั้งใจ สิ่งที่จำเป็นไม่ใช่การกล่าวโทษกัน แต่คือการกลับมาเข้าใจกันใหม่อีกครั้งพ่อแม่ต้องกล้าบอกความรู้สึกด้วยความอ่อนโยนไม่ใช่ด้วยความคาดหวัง หรือคำตำหนิส่วนลูกหลานก็ต้องหยุดสักครู่ในชีวิตที่เร่งรีบ เพื่อหันกลับมามองดูว่ามีใครบางคนกำลังรอเพียงแค่คำถามง่ายๆจากคุณว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างแม่หรือพ่ออยากให้หนูพาไปกินข้าวไหมคำพูดเล็กๆการแสดงออกเล็กๆเหล่านี้ อาจไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับพ่อแม่มันคือของขวัญที่ล้ำค่า และเป็นยารักษาหัวใจที่ดีเยี่ยมที่สุด เพราะบางครั้งสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่โตแค่การเข้าใจก็เพียงพอแล้ว ในความเป็นจริงลูกหลานหลายคนก็รู้สึกสับสนพวกเขารักพ่อแม่ แต่ไม่รู้จะแสดงออกอย่างไรให้ถูกต้องพวกเขาต้องการทำสิ่งที่ดี แต่ไม่รู้ว่าสิ่งใดจะทำให้พ่อแม่มีความสุขจริง ๆ และเมื่อเผชิญกับคำตำหนิเช่นนี้ พวกเขารู้สึกทั้งเจ็บปวดและหมดหนทาง เหมือนกับว่าตนเองผิดแต่ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนผิดอย่างไร และจะแก้ไขอย่างไร เพื่อทำลายวงจรแห่งความเจ็บปวดนี้สิ่งที่จำเป็นไม่ใช่แค่ความเห็นใจจากลูกหลาน แต่ยังรวมถึงความเปิดเผยจากพ่อแม่ด้วยหากพ่อแม่เรียนรู้ ที่จะบอกความต้องการสิ่งที่ทำให้พวกเขาเสียใจ หรือลำบากใจอย่างชัดเจนลูกหลานก็จะมีโอกาสรับฟัง และตอบสนองด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรมแทนที่จะต้องเดา และรู้สึกว่าถูกตำหนิโดยไม่เป็นธรรม ในวัยชราความสงบและความผูกพันในครอบครัวเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด แต่ความสงบนั้นไม่สามารถสร้างขึ้นจากการเก็บความไม่พอใจไว้ภายใน แต่ต้องเริ่มจากการแบ่งปันอย่างจริงใจพูดว่า พ่อแม่คิดถึงลูกๆมาก แทนที่จะพูดว่าทำไมพวกเธอถึงไม่เคยเข้าใจว่าพ่อแม่ต้องการอะไรเลย แสดงความต้องการอย่างชัดเจน เช่นแม่อยากให้ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือพ่ออยากไปเดินเล่นกับลูกทุกเย็น แทนที่จะคาดหวังให้ลูกหลานเดาเอง ในทางกลับกันลูกหลานก็ควรเรียนรู้ที่จะรับฟังด้วยหัวใจใช้เวลาให้มากขึ้นใส่ใจมากขึ้นกับสัญญาณเล็กๆจากพ่อแม่ สายตาที่เหม่อลอยมื้ออาหารที่มีเพียงสองคนสูงอายุทานกันเงียบๆ หรือการโทรศัพท์ที่พูดว่า ไม่มีอะไรหรอก แต่จริงๆแล้วมีหลายสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ ความรักในครอบครัวไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองมันต้องได้รับการดูแลทุกวันด้วยความเข้าใจการแบ่งปันอย่างตั้งใจ และความอดทนเมื่อพ่อแม่เรียนรู้ที่จะเปิดใจ และลูกหลานเรียนรู้ที่จะรับฟังคำพูดที่เจ็บปวดเช่นทำไมพวกเธอถึงไม่เคยเข้าใจว่าพ่อแม่ต้องการอะไรเลย จะไม่ปรากฏอีกต่อไป แทนที่ด้วยการกอดที่อบอุ่นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และบ้านที่ไม่มีช่องว่างที่มองไม่เห็น ความรักในครอบครัวต้องการการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และจริงใจมันไม่สามารถสร้างขึ้นจากความเงียบที่ยืดเยื้อ หรือคำพูดที่แฝงความหมายหากไม่มีการแบ่งปันช่องว่างจะยิ่งกว้างขึ้นความเข้าใจผิดจะสะสมและความสัมพันธ์ในครอบครัว แทนที่จะเป็นที่พึ่งพิงจะกลายเป็นภาระทางอารมณ์สำหรับทั้งสองฝ่ายลูกหลานไม่ใช่คนที่อ่านความคิดได้ และยิ่งโตขึ้นแต่ละคนก็มีความกังวลของตนเองทำให้ยากที่จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆของพ่อแม่หากไม่มีการเปิดเผยและแบ่งปัน ชัดเจนพูดสิ่งที่เฉพาะเจาะจงจริงใจและเข้าใจง่ายเช่นพ่อรู้สึกเศร้าเพราะลูกไม่ได้โทรหาพ่อมานานแล้ว หรือแม่หวังว่าจะมีโอกาสได้นั่งทานข้าวกับลูกๆเหมือนเมื่อก่อนคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่ตรงกันข้ามพวกเขาแสดงถึงความจริงใจกระตุ้นความรักและทำให้ลูกหลานเปิดใจได้ง่ายขึ้นต้องเข้าใจด้วยว่าแต่ละรุ่นเติบโตขึ้นในสภาพสังคมที่แตกต่างกันความแตกต่างในการแสดงออกทางอารมณ์วิถีชีวิต และความคิดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผู้สูงอายุ ต้องมีความยืดหยุ่น และเปิดใจไม่ยึดติดกับความคาดหวังแบบเดิมๆส่วนลูกหลานก็ควรใส่ใจ และใช้เวลาในการรับฟัง และถามไถ่มากขึ้นความเข้าใจไม่สามารถเกิดขึ้นจากฝ่ายเดียวและแน่นอนไม่สามารถเกิดขึ้นจากคำพูดที่รุนแรง เมื่อพ่อแม่กล้าพูดความต้องการของตนเองด้วยคำพูดที่เรียบง่ายและอ่อนโยนไม่เพียง แต่ช่วยให้ตนเองระบายความรู้สึกออกมา แต่ยังช่วยให้ลูกหลานเข้าใจ และตอบสนองด้วยการกระทำที่แสดงถึงความรักอย่างแท้จริงความผูกพันในครอบครัวสุดท้ายแล้วเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเช่นนี้เองคำพูดธรรมดาที่ทำร้ายลึกโดยไม่รู้ตัว ความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในประโยคสั้น ฮ่าฮ่าบางประโยคที่หลุดออกมาจากปากพ่อแม่อาจดูเหมือนเป็นเพียงคำเตือนธรรมดาเช่นสมัยพ่อแม่ไม่มีใครกล้าทำแบบพวกเธอหรอกหรือยุคเราลำบากกว่านี้แยะยังไม่บ่นเลยแม้จะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆไม่มีการตำหนิอย่างรุนแรง แต่แท้จริงแล้วประโยคเหล่านี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ฝังลึกความผิดหวังความคาดหวังที่ไม่สมหวัง และบางครั้งก็แอบแฝงด้วยความเศร้าที่ไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจน คำพูดเหล่านี้อาจเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นในมุมของพ่อแม่ที่เติบโตมาในบริบทที่แตกต่างแต่อีกด้านหนึ่งสำหรับลูกหลานแล้วมันคือการปฏิเสธ ตัวตนในปัจจุบันอย่างแนบเนียน โดยไม่เจตนามันคือการบอกกลายๆว่าสิ่งที่พวกเขาเป็นหรือวิธีที่พวกเขาใช้ชีวิตไม่เคยดีพอไม่เคยน่าภูมิใจ และไม่เคยสอดคล้องกับมาตรฐานที่พ่อแม่ยึดถือไว้เส้นแบ่งระหว่างรุ่นที่ไม่เคยมีใครพูดถึง ในสังคมไทยและหลายวัฒนธรรมในเอเชียการเคารพผู้ใหญ่ เป็นคุณค่าที่ฝังแน่นอยู่ในจิตสำนึกของลูกหลาน แต่ในขณะเดียวกันความเคารพนั้นก็มักมาพร้อมกับความกลัวกลัวการถูกตัดสินกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับและกลัวว่าการพูดในสิ่งที่ตนรู้สึกจะถูกมองว่าเถียงหรืออกตัญญูเมื่อลูกหลานเติบโตขึ้นพวกเขาต้องเผชิญกับโลกที่แตกต่างจากรุ่นพ่อแม่อย่างสิ้นเชิงโลกที่มีความกดดันจากการทำงานหนักรายได้ไม่แน่นอนเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วปัญหาสุขภาพจิตการแข่งขันทางสังคม และภาพลักษณ์ภายนอกที่ต้องรักษาไว้ เพื่อให้ได้รับการยอมรับ ทว่าแทนที่จะได้รับการเข้าใจกลับต้องเจอกับคำพูดเปรียบเทียบที่ย้อนกลับไปในอดีต อดีตที่พ่อแม่ผ่านพ้นมาด้วยความยากลำบาก แต่อยู่ในบริบทที่ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ โดยตรง และนั่นคือจุดที่ความเข้าใจเริ่มห่างไกล เสียงที่ลูกหลานได้ยิน ไม่ใช่ความห่วงใย แต่คือความเงียบงันในใจ เวลาที่พ่อแม่พูดประโยคเหล่านั้นลูกหลานไม่ได้ยินคำว่าพ่อแม่รัก หรือเราอยากเห็นเธอเข้มแข็ง แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาในใจคือ ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เหมาะกับความคาดหวังของครอบครัว ฉันล้มเหลวอีกแล้วแม้จะพยายามขนาดนี้ ความพยายามที่จะยืนหยัดในโลกยุคใหม่ จึงกลายเป็นภาระที่ต้องแบกไปพร้อมกับความรู้สึกผิดความไม่มั่นใจ และความเจ็บปวดที่มองไม่เห็นซึ่งสุดท้ายแล้วกลายเป็นความห่างเหินในความสัมพันธ์ โดยที่ไม่มีใครตั้งใจให้เป็นเช่นนั้นเลย สิ่งที่เราทุกคนต้องการอาจไม่ใช่คำตอบ แต่คือการเข้าใจโดยไม่ตัดสิน ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินกันได้จากความเห็นเพียงชั่ววูบ แต่เกิดจากการสื่อสารอย่างเปิดใจเข้าใจในความต่างของเจเนอเรชัน และรู้จักฟังกันอย่างแท้จริง บางครั้งแทนที่จะเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันบางทีแค่เพียงพูดว่า เล่าให้แม่ฟังหน่อยวันนี้เหนื่อยยังไง หรือพ่อเข้าใจว่ามันคงไม่ง่ายในยุคของเธอ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจลูกหลานอบอุ่นขึ้นอย่างไม่คาดคิด เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ลูกหลานไม่ได้ต้องการเป็นเหมือนพ่อแม่ในอดีต และพ่อแม่ก็ไม่ควรถูกทิ้งไว้ในความทรงจำเท่านั้น แต่เราทุกคนต่างต้องการสิ่งเดียวกันคือความเข้าใจ และความรักที่ไม่เงียบงัน การเปรียบเทียบระหว่างรุ่นในบริบทของครอบครัว จึงเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะแต่ละยุคแต่ละสมัยล้วนมีภูมิหลังความท้าทาย และบริบททางสังคมที่แตกต่างกันไม่มีรุ่นใดที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะยกประสบการณ์ของตนมาเป็นมาตรฐานตัดสินผู้อื่นการเติบโตในแต่ละช่วงเวลานั้นถูกหล่อหลอมจากปัจจัยที่หลากหลาย และคุณค่าของแต่ละยุคก็ถูกตีความแตกต่างกันตามเงื่อนไขทางวัฒนธรรม และเศรษฐกิจของยุคนั้น ฮ่าฮ่าพ่อแม่ในอดีตอาจเติบโตขึ้นในโลกที่ขาดแคลนต้องเรียนรู้ที่จะอดทนอดกลั้น และเสียสละอย่างเงียบๆเพื่อความอยู่รอดคุณค่าของคนถูกวัดจากความสามารถในการทนต่อความยากลำบาก โดยไม่ปริปากบ่นเป็นยุคที่ระเบียบวินัยความประหยัด และความอดกลั้นถือเป็นคุณธรรมสูงสุด แต่ในทางกลับกันรุ่นลูกหลานเติบโตขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเทคโนโลยีที่หมุนเวียนไม่หยุดยั้งความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจความกดดันจากสื่อสังคมความคาดหวังเกี่ยวกับภาพลักษณ์และความสำเร็จส่วนตัวรวมถึงการแข่งขันที่เข้มข้นในแทบทุกด้านของชีวิตแม้ แต่การเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เช่นการไม่แต่งงานเร็วการเลือกเส้นทางอาชีพที่ตนเองรัก แทนงานที่มั่นคงหรือการพักงานเพื่อดูแลสุขภาพจิตก็อาจถูกมองว่าเป็นความล้มเหลว หรือไม่รับผิดชอบในสายตาแบบดั้งเดิม แต่ในความเป็นจริงนี่คือรูปแบบของความกล้าหาญในยุคปัจจุบันกล้าพอ ที่จะซื่อตรงกับความรู้สึกของตนเองกล้าพอ ที่จะยืนหยัดท่ามกลางความคาดหวังที่สังคมวางไว้กล้าพอ ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตที่ต่างจากแบบแผนดั้งเดิม เพื่อความสงบสุขในใจตนเอง พ่อแม่อาจไม่ต้องเข้าใจทุกสิ่งที่ลูกหลานกำลังเผชิญแต่อย่างน้อยควรให้พื้นที่ให้การยอมรับ และให้ความเคารพต่อเส้นทางชีวิตของลูกหลานเพราะสิ่งเหล่านี้ จะหล่อหลอมให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นมากกว่าการยึดมั่นในความเชื่อเดิมๆที่อาจกลายเป็นกำแพงขวางกั้นความรักที่แท้จริง ทุกคนต้องเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดและรักษาสมดุลในชีวิตของตนเองรุ่นใหม่ ก็พยายามทุกวันเพื่อเข้าใจตนเองสร้างอาชีพและรักษาครอบครัวเล็กๆของพวกเขา แต่สิ่งเหล่านี้มักไม่ถูกพ่อแม่มองเห็นเพราะช่องว่างระหว่างความคาดหวังและความเป็นจริงนั้นใหญ่เกินไป ดังนั้นเมื่อถูกบังคับว่าการใช้ชีวิตของตนเองเป็นผิดเพียงเพราะไม่เหมือนกับพ่อแม่ในอดีตลูกหลานจะรู้สึกเศร้าใจขาดความมั่นใจ และค่อยๆปิดกั้นตนเองจากความสัมพันธ์ในครอบครัวพวกเขาจะลังเลที่จะแบ่งปันกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ และค่อยๆมองหาความเข้าใจจากที่อื่นสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือ ในขณะที่พ่อแม่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลานกลับรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดที่ไม่ตั้งใจในขณะที่ความรักยังคงอยู่ความห่างเหินกลับเพิ่มขึ้นจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวังความฉลาดในวัยชราคือการรู้จักฟังรู้จักสังเกต และเข้าใจก่อนที่จะให้ความเห็นแทนที่จะพูดว่าสมัยพ่อแม่ไม่มีใครใช้ชีวิตแบบนี้ลองพูดว่าพ่อแม่เห็นว่าการใช้ชีวิตของลูกต่างออกไปพ่อแม่อยากเข้าใจมากขึ้นเพื่อไม่ให้ห่างเหินกันคำพูดที่อ่อนโยนเปิดใจและมีเจตนาดีเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าได้รับความเคารพแต่ยังเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้นนั่นคือสะพานเชื่อมระหว่างสองรุ่นเป็นวิธีในการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวในโลกที่มีความแตกแยกมากขึ้น และบางครั้งคำพูดที่เลือกสรรอย่างระมัดระวังก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการรักษาความอบอุ่นในบ้าน ไม่มีใครอยากเปิดใจเมื่อรู้ว่าทุกการแบ่งปันจะถูกตัดสิน และไม่มีใครอยากกลับบ้านหากที่นั่นเต็มไปด้วยคำตำหนิเพราะใช้ชีวิตต่างจากอดีตความแตกต่างระหว่างรุ่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนความแตกต่างนั้นให้เป็นวัตถุดิบในการเข้าใจแทนที่จะเป็นอุปสรรคผู้สูงอายุที่ฉลาดไม่ใช่คนหัวแข็งที่ยึดติดกับมาตรฐานเก่าเพื่อบังคับใช้แต่เป็นคนที่มีความเมตตาในการฟังมีความอ่อนโยนในการเรียนรู้ ที่จะเข้าใจคำพูดเช่นสมัยนี้เปลี่ยนไปมากแล้วพ่อแม่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจลูกๆหรือแม่ไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตนี้แต่แม่จะพยายามเข้าใจลูกเป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่การสนทนาระหว่างสองรุ่นคำพูดเหล่านี้ ไม่ทำให้พ่อแม่สูญเสียความน่าเคารพแต่ในทางกลับกันแสดงถึงความรักและความเติบโตที่แท้จริง เมื่อกล้ายอมรับว่าตนเองก็ต้องเรียนรู้เพื่อรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวความเข้าใจในความสัมพันธ์ใดๆเริ่มต้นจากการยอมรับว่าความแตกต่างไม่ใช่ความผิด เมื่อพ่อแม่แทนที่การตัดสินด้วยความอยากรู้ที่จะเข้าใจแทนที่คำตำหนิด้วยคำถามที่จริงใจลูกหลานก็จะตอบสนองด้วยความเปิดใจความขอบคุณ และความเต็มใจที่จะแบ่งปันมากขึ้น และในช่วงเวลาเหล่านั้นครอบครัว จึงเป็นสถานที่ที่แท้จริงสำหรับการกลับมาคำพูดที่ว่ามีลูกก็เหมือนไม่มีอยู่คนเดียวก็ไม่ต่างกัน ไม่มีคำพูดใดที่เจ็บปวดไปกว่านี้สำหรับลูกๆที่พยายามทุกวันในการสมดุลระหว่างงานการเลี้ยงลูก และการดูแลพ่อแม่คำพูดนี้ไม่เพียงแต่ปฏิเสธความพยายาม และการเสียสละของลูกๆแต่ยังทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่เคยดีพอไม่สามารถทำให้พ่อแม่พอใจได้แม้จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม ในชีวิตสมัยใหม่ผู้ใหญ่ต้องเผชิญกับความกดดันมากมาย ภาระการทำมาหากินความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูบุตรหน้าที่การงาน และความสัมพันธ์ทางสังคมหลายคนแม้อยากใช้เวลากับพ่อแม่แต่ก็ต้องหาเวลาว่างเพียงเล็กน้อยเพื่อเยี่ยมเยียนโทรศัพท์สอบถามหรือเก็บเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อส่งกลับบ้านแม้จะไม่แสดงออกอย่างชัดเจนแต่ความรักและความห่วงใยยังคงมีอยู่ในทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆผู้สูงอายุที่มีจิตใจอ่อนไหวมักรู้สึกถูกทอดทิ้งหากไม่ได้พบลูกหลานบ่อยครั้งแต่บางครั้งแทนที่จะพูดถึงความคิดถึงอย่างอ่อนโยนพวกเขากลับแสดงออกด้วยคำตำหนิ ซึ่งคำพูดเหล่านี้อาจสร้างระยะห่างทำให้ลูกๆลังเลที่จะกลับบ้านแทนที่จะเก็บความรู้สึกและปล่อยออกมาเป็นคำพูดที่ทำร้ายพ่อแม่ควรเรียนรู้ที่จะสื่อสารความรู้สึกอย่างจริงใจและอ่อนโยนเช่นแม่รู้สึกเศร้าที่ไม่ค่อยได้เจอลูก หรือพ่อคิดถึงลูกและหลานอยากให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่ทำให้ลูกๆรู้สึกถูกตำหนิแต่ยังทำให้พวกเขารับรู้ถึงความรักอย่างลึกซึ้งและจริงใจผู้สูงอายุควรเข้าใจว่าความรักไม่ได้แสดงออกด้วยการปรากฏตัวเสมอไปบางครั้งเป็นการโทรสั้นๆระหว่างเวลาทำงานของขวัญเล็กๆที่ส่งมาจากที่ไกล หรือความอดทนไม่บ่นเพื่อไม่ให้พ่อแม่กังวลความรักเหล่านี้ยังคงมีอยู่เสมอเพียงแค่พ่อแม่ต้องอ่อนโยนพอที่จะมองเห็นและชื่นชมในวัยชราสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ความมั่งคั่งหรือจำนวนครั้งที่ลูกหลานมาเยี่ยมแต่คือความรู้สึกถึงความรักและความเข้าใจ และเพื่อให้ได้สิ่งนั้นบางครั้งพ่อแม่เพียงแค่ต้องเปิดใจ ด้วยข้อความโทรศัพท์หรือคำพูดง่ายๆที่เต็มไปด้วยความรักอย่าปล่อยให้คำพูดที่ขมขื่นบดบังความรักที่สวยงามระหว่างพ่อแม่และลูกๆ ความฉลาดในวัยชราคือการรู้จักเลือกคำพูดคำพูดเป็นกุญแจที่เปิดหรือปิดประตูแห่งการเชื่อมโยงคำพูดที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมสามารถปลอบประโลมหัวใจที่เจ็บปวดในขณะที่คำพูดที่หนักหน่วง และไม่ระวังสามารถทำลายความสัมพันธ์ที่สร้างมาหลายปีวัยชราเป็นเวลาที่จะเพลิดเพลินกับผลของการเสียสละตลอดชีวิตเพื่อใช้ชีวิตในความรักและการดูแลของลูกหลาน ไม่ใช่เวลาที่จะสร้างระยะห่างด้วยคำตำหนิหรือการตัดสินน่าเสียดายที่หลายคนเผลอพูดคำที่ขมขื่นในขณะที่เหนื่อยล้าทำให้ลูกๆแม้จะกตัญญูก็เริ่มลังเลและห่างเหินผู้สูงอายุมักมีความเจ็บปวดเงียบๆความเศร้าเพราะความเหงาความรู้สึกถูกลืม หรือความเสียดายเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์อย่างไรก็ตามวิธีที่พวกเขาแสดงออกถึงความรู้สึกนั้นมีความสำคัญมากแทนที่จะตำหนิหรือวิจารณ์ทำไมไม่ลองเรียนรู้ที่จะพูดอย่างอ่อนโยนเพราะบางครั้งเพียงแค่เปลี่ยนวิธีการพูดเล็กน้อยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างอย่างมากความฉลาดในวัยชราไม่ใช่การยืนกรานว่าตนถูกเสมอ แต่คือการรู้จักเลือกความอ่อนโยน และความเมตตาเพื่อรักษาความสุขนั่นคือเมื่อพ่อแม่เรียนรู้ ที่จะเปลี่ยนจากการตำหนิเป็นการแบ่งปันจากการเรียกร้องเป็นความเข้าใจคำพูดอ่อนโยนเช่น พ่อคิดถึงลูกแค่อยากได้ยินเสียงลูก หรือแม่ดีใจมากเมื่อเห็นลูกมีความสุข สามารถสัมผัสหัวใจของลูกๆที่ยุ่งวุ่นวาย แต่ยังคงห่วงใยบ้านเก่าเสมอ เช่นเดียวกับเมื่อยังหนุ่มสาวต้องเรียนรู้การเป็นพ่อแม่ของเด็กเล็ก เมื่อเข้าสู่วัยชราก็ต้องเรียนรู้การเป็นพ่อแม่ของลูกๆที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และสิ่งนั้นไม่สามารถอาศัยการบังคับ หรือความโกรธ แต่ต้องอาศัยความเข้าใจความยืดหยุ่น และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความฉลาดนั้นไม่เพียงแต่รักษาความสงบสุขให้กับตนเอง แต่ยังช่วยดึงหัวใจของคนรุ่นต่างๆในครอบครัวให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ผู้สูงอายุบางครั้งคิดว่าลูกๆไม่ใส่ใจ แต่ความจริงคือส่วนใหญ่ลูกหลานมีความรักลึกซึ้งในใจเพียง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เก่งในการแสดงออกดังนั้นให้โอกาสลูกๆได้แสดงออก โดยการเปิดใจด้วยคำพูดที่เป็นบวก และอ่อนโยนอย่าปล่อยให้คำพูดที่เต็มไปด้วยการตำหนิกลายเป็นกำแพงกั้นในบ้านที่อบอุ่นของตนเอง เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราสามารถทำให้ปีสุดท้ายของชีวิตอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักได้ด้วยความฉลาดในคำพูดของเรา และบางทีคำพูดอ่อนโยนเหล่านั้นอาจกลายเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่สวยงามที่สุด สิ่งที่ลูกหลานจะเก็บรักษาไว้ในใจตลอดชีวิต โปรดจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีเป็นพ่อแม่เมื่อแก่ เช่นเดียวกับเมื่อยังหนุ่มสาวต้องเรียนรู้การเป็นพ่อแม่ของเด็กเล็ก เมื่อเข้าสู่วัยชราก็ต้องเรียนรู้การเป็นพ่อแม่ของลูกๆที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และการเติบโตของลูกๆต้องการให้พ่อแม่เติบโตในวิธีการแสดงความรัก ไม่ใช่ด้วยอำนาจหรือการควบคุม แต่ด้วยการรับฟังความเข้าใจ และการปล่อยวางความคาดหวังเก่าๆ วัยชรายังเป็นเวลาที่จะมองย้อนกลับไปในเส้นทางที่ผ่านมาเพื่อขอบคุณชีวิตขอบคุณลูกๆแม้ จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ยังคงพยายามเสมออย่าปล่อยให้คำพูดที่รีบร้อนบดบังความรักที่มีอยู่แล้วแทนที่จะทำเช่นนั้นเลือกความสงบและความเมตตา เพื่อให้คำพูดของเรากลายเป็นกำลังใจเป็นสายสัมพันธ์เป็นแสงสว่างอบอุ่นที่ส่องสว่างให้ลูกหลานท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราสามารถทำให้ปีสุดท้ายของชีวิตอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักได้ด้วยความฉลาดในคำพูดของเรา และบางทีคำพูดอ่อนโยนเหล่านั้นอาจกลายเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่สวยงามที่สุด ทรัพย์สมบัติที่ไม่ต้องใช้เงินทองแต่ลูกหลานจะเก็บรักษาไว้ในใจตลอดชีวิต ถึงตอนนี้เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวความเข้าใจ และความรู้สึกที่ลึกซึ้งระหว่างรุ่นกันมาไม่น้อยแล้ว แล้วคุณล่ะ ได้เรียนรู้อะไรจากบทสนทนานี้บ้าง มีประโยคไหนที่กระทบใจคุณ หรือทำให้คุณมองความสัมพันธ์กับพ่อแม่ หรือกับลูกหลานต่างไปจากเดิม บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากเพียงการรับฟัง และบางครั้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้กันได้คือความเข้าใจอย่างเงียบๆ ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันขอเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้สิ่งที่คุณตั้งใจจะเปลี่ยนแปลง หรือเพียงแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจคุณตอนนี้ ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนเช่นกัน และหากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาที่มีคุณค่าในครั้งถัดไป ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับค่ะ